พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่10ดุจน้ำทิพย์ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชันทิพดีเป็นศรีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปกเกตราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ ประสงค์นิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี